สัญญาณอะไรบ้างครับที่บ่งบอกว่าเราควรลาออกจากการทำงานที่เดิม
ภาวะหมดไฟ รู้สึกว่าเราสามารถทำอะไรได้มากกว่านี้ ไม่งั้นจะเสียเวลาชีวิตช่วงมีแรงไป
มองภาพตัวเองในระยะเวลา 2-3 ปีข้างหน้า แล้วไม่ก้าวหน้า ไม่มีความสุข ผลตอบแทนไม่เหมาะสมกับความสามารถ ประมาณนี้ครับสำหรับผม เมื่อรู้สึกว่างานกำลังทำลายชีวิตตัวเองทั้งร่างกายและจิตใจ และไม่สามารถหาทางออกได้ เช่น หัวหน้า toxic แล้ว เราไม่สามารถย้ายทีมได้ หรืองานมันทำให้เรา burnout จนหมด ทั้งพลังกายและพลังใจที่ผ่านมา ถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้ ผมจะเริ่มสมัครหางานใหม่ ให้ได้พอได้งานใหม่แล้ว ลาออกเลยครับ บางที่อยู่ไม่ถึงปีด้วย มองจากตัวเองก็คงจากทฤษฎีต่างๆ เช่น ตื่นเช้าไม่อยากมาทำงาน มีภาวะเครียด รู้สึกโดนเอาเปรียบ รู้สึกเบื่อหน่าย มองจากครอบครัวก็มีที่หลายคนว่ามาเรื่องเวลาที่มีให้คนที่เรารักบ้างไหม เรื่องอารมณ์เราที่มีต่อคนรอบตัว เรื่องรายได้ที่เพียงพอหรือไม่ มองจากผู้บังคับบัญชาก็เราทำงานพลาดมากไหม วินัยในการทำงานแย่หรือเปล่า สัญญาณมีมากมายเลยครับ